An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เป็นจะมารีวิวเบอร์เกอร์ออกใหม่ ในเซเว่นพอดีวันเรื่องมันเกิดจากว่าวันก่อนนั้น ผมไปเดินซื้อของที่เซเว่นแล้วบังเอิญเจอเบอร์เกอร์ชิ้นใหม่มาซึ่งผมไม่เคยซื้อกิน ผมก็เลย อยากจะหยิบมารีวิวแค่นั้นแหละครับ โอเค ยี่ห้อเบอร์เกอร์ อ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อพอดีกลับหัวโทษที ชื่อ Ebi Katsu ตรงนี้ไม่ผ่านนี่หว่าทำไมกูไม่อ่านวะ เบอร์เกอร์ Ebi Katsu ซอส spicy ไข่กุ้ง โอเค น้ำหนัก120กรัมกุ้งแน่นเต็มคำ เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมารีวิวกันโอเคเดี๋ยวผมขอแกะออกมาดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง
A few moments later.
และนี่ก็คือหน้าตาของเบอร์เกอร์ที่เราได้หยิบออกมาจากซองนะครับ น่ากินใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีไข่กุ้งตรงนี้ครับเป็นไข่กุ้ง มันก็คือเบอร์เกอร์ กุ้งแล้วก็มีไข่กุ้งซึ่งถ้าอีกหน่อยจะมีหัวกุ้งหรือ ตัวกุ้งมาเป็นมีกุ้งมาเป็นตัวคงไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ <laughs> เอาละครับเขาบอก เวฟกด3โอเคเดี๋ยวเข้าไมโครเวฟเลยกัน กด โอเค เข้าไมโครเวฟนะอยู่ดีนะลูกนะโอเคนะ มาเขาบอกเวฟกด3โอเคครับนี่กด3แล้ว มา2โอเค มันยังเย็นอยู่เลยเหรอวะ พูดจริงไหมเนี่ยเขาบอกเวฟกด3เนี่ยเขาบอกอยู่ เนี่ยเวฟกด3อ๋อไมโครเวฟในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โหเอ้ย มิน่าทำไมดูเย็นๆมาเดี๋ยวเวฟใหม่ เอาละครับหลังจากที่เราได้ทำการเวฟแบบถูกต้องแล้วซึ่งก็คือผมเอาเวฟประมาณสัก45วิ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ กลิ่นนี่หอมเลย มีความร้อนด้วยนี่นะครับคือการเวฟถูกต้องคือ การเวฟเมื่อกี้คืออย่าเอาไปทำเยี่ยงอย่างนะพอดีมันเป็นแค่มุกเฉย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะ แต่ก็ต้องมียิ้มมุมปากกันบ้างนะ สักนิดนึงก็ยังดีนะ เอาละครับ เพื่อการเสียเวลาโอเคเดี๋ยวผมจะขอลองชิมก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยเดี๋ยวร้อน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  โอเค มันยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้มันเย็นก่อนแล้วกัน วิธีแบบคลาสสิกเลยครับ โอเคครับ นี่น่าจะหายร้อนแล้ว เดี๋ยวผมลองหยิบมาชิมเลยแล้วกันนะ มา หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมจะชิมตรงนี้นะ ไอ้ตรงเหลืองๆที่มันเป็นซอสมันอะหนึ่ง สอง สาม อร่อยอยู่นะ จริงๆตัวซอสมันอะ รสชาติก็เป็นรสชาติกุ้ง มันก็เค็มๆหวานๆมันๆนะ ถือว่าอร่อยอยู่ แต่ราคาค่อนข้างแรงนะจริงๆ อันนี้กูหิวมั้งเนี่ย ก็คือรสชาติมันอะคือ มัน เค็มหวานมันนิดๆ คือมันลงตัว คือมันอร่อยจริงๆ คือรสชาติมันมีความเค็มความหวานความมันที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะลงตัว ค่อนข้างจะลงตัวเลยอะจริง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะจริงๆ อันนี้คือสำหรับลิ้นของผมนะ ผมมองว่ามันก็โอเคเลยแหละ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วหิว แล้วเจอกันครับ บาย เย่